ครับท่านผู้ชมครับคลิปนี้เราจะมาทำ เนื้อเน่าเนื้อนุ่มกินกันนะครับ นี่ก็ เนื้อหมูนะครับ ผมเน้นซี่โครงครับ จะกิน เหนียวเหนียวหน่อย นุ่มๆหน่อยนะครับนะ ก็เอาไปตากแดดไว้นะครับใส่ถุง รัดตากแดดไว้สามวันนะครับ ให้มันได้กลิ่นหน่อยให้มันเน่าๆหน่อยนะครับ ครับตากแล้วครับ ครับตากแดดไว้ตรงนี้นะครับ สามวันครับตากสูงหน่อยก็ได้ครับกันหมามากิน รัดให้แน่นๆครับแมลงวันเข้าไปไข่ เดี๋ยวอีกสามวันครับพอดี เพื่อนจะมาเที่ยวหาอีกสามวันครับทำ เนื้อเน่าเนื้อนม ชิมดูนะครับ ครับหลังจากผ่านไปสามวันนะครับมาดูนะครับ นี่ครับแมลงวัน เดี๋ยวไปดูกันนะครับ กินแรงนะครับ ครับมาแกะดูข้างในกันครับ โอ้โหกลิ่นนะครับ
ลงเราเรา
ครับหลังจาก
เราลงไปรอแท็กซี่อ่ะ
หมักเสร็จแล้วนะครับ
ไหนวะ
กล้องมันมีมันดอกกล้องดวงร่วงตา
อันนี้ก็ไปนึ่งนะครับ โรยตะไคร้ข้างล่างก่อนนะครับ
น่าจะทัก
เนี่ยว่าสิมามื้ออื่น
เออวันนี้มาทำงาน
เฮ็ดบ่บ่เฮ็ดบ่ฮู้ ว่าแต่สองสิมามื้อนี้คือมีแต่สงสัยสินอนอยู่ห้องผู้สาวอันนี้ว่าฟาดขึ้นไปไวเถอะว่าซั่น
ก็หนึ่งสองรอบนะนี่
มีทางเข้า ไวไฟเมื่อก่อนทำไมมีอยู่ไม่มี ไม่ชิน
โอเคครับ
กดก่อนนี่มั้งว่าต้องได้กินมั้ง
อ๋อ ไอ้เก๋นอนอยู่ตื่นมาสั่งเบียร์กันเที่ยงสองขวดแต่ได้เกิดมาแถมเที่ยงนี่กินเหล้าคนเดียวขวดหนึ่งอ่ะ
ฝาปิดนะครับ
เหล้าคนเดียวไปต่อคนแหนมโอ้โหเขาเล่นป๊อกเล่นกัน ไม่กันน้ำคออย่างเดียวนะสาวเขานั้นนั่นนะเลย
ทิ้งไว้ประมาณครึ่งชั่วโมงนะครับ
สาวลูกไหนมือมันเล่นผมเล่นให้เพื่อน
ข้าจะกินเหล้าข้าจะเมาเพี้ยนตีสี่
สวัสดีครับพี่น้อง YouTube ครับ
อืมกันพ่อไม่จะสอบ
เนาะมี
ใส่ พริก
พริกพริก
กระเทียม
กระเทียมข่าเกลือ
ข่าเกลือ
ครับผม อ่า อันนี้น้ำพริกข่าคนเหนือนะครับเนาะอยู่เกาหลีนะครับเนาะ อยู่เกาหลีเด้อครับเด้อ เออ
มันบอกมันวานสิมาอยู่บ่ไอ้
หาอะไรก็ใส่นะครับ อ่าไม่ใส่นี่หน่อยวะครับมะแขวนอ่ะ
ใส่มาแคนด้วยครับ
อ่าใส่มะแขวนสักหน่อยนะครับมันได้กลิ่นหอมเครื่องเทศเครื่องเทศคนเหนือครับผม อ่า
หาบ่เห็นอีกเบิ่งสิหาให้ หาบ่เห็น
ไป
น้ำพริกข่านะครับนี่นี่น้ำพริกข่า อืม
อืม
ตำนะครับ นี่น้ำ เขาเรียกน้ำพริกตัวผู้ ถ้าน้ำพริกตัวเมียนี่เมียเมียเป็นคนตำนะครับ อ่า
หนึ่งบ่น้อบัดนี้
นี่น้ำพริกตัวผู้คือผัวเป็นคนตำ นี่เมียนะครับเมียก็โคตรสวยเลย เมียเมียเมียดูหน้านะครับ โอ้โห
น่าเดียววะเนาะ
คงไม่ได้ลง YouTube หรอกครับเห็นแต่ตูดผู้สาวนะครับ <laughs> เออน้ำพริกเหนือนะครับเด้อน้ำพริกข่า กินกับอะไรก็อร่อยนะครับ กินกับเห็ด ต้มเห็ดฟางเห็ด เห็ดตามฤดูครับ เห็ดเปาะ เห็ดไข่กินก็แซ่บหมดอร่อยหมด แม่นบอก
แม่นแม่น
โอ้ เอาละเดี๋ยวมันจะรู้ไอ้นั่นไอ้อู้นักไปละ มา
เปลี่ยนเปลี่ยนคนตำนะครับ
อ่า กูตอมอเกาหลีนะนี่นะ
เหมือน หน้าเหมือนเกาหลีนะครับ
อ่าบอกว่านะเปลี่ยนเสื้อนะครับกลัวไม่สวยเห็นผู้บ่าวมาไม่ได้เห็นผู้บ่าวพะเยามาไม่ได้
เอ้า แก้กันก็แก้เหรอ
มาแก้แล้วก็เตรียมทิกกรรมเดียวนี่
อืมแก้นะ
บอกไอ้ลำดวนอ่ะไม่เมาไม่เลิกวันนี้เนาะ พอจันเจ้า
ครับหลังจากผ่านไป
อันนี้คือว่า
สามสิบนาทีนะครับ
นี่โปเกมอน
ตอนนี้ได้เวลา
ว่าโปเกมอนมันก็นั่นว่า
โอ้ ใส่ชุดโปเกมอนตายแล้วกูกดไล่ตายแล้ว
โอ้ครับ
มันบ่ทันได้นี่บ่ทันได้ต่อสู้คือ
อืม
นี่ครับสุดยอดครับ
โตน้องมันนะโปเกมอนนะไม่เดียวนะ โตน้องโซดัง
เนื้อเน่าครับ เนื้อนิ่มมากครับ
อ่ากินนมเกาหลีแหละ ไม่ต้องดูแล้วเดี๋ยวเขาจะร้องเพลงน้อง
พอดีทำเยอะครับเดี๋ยวเอานึ่งอีกชุดหนึ่งนะครับ
นี่แล้วที่
นี่ครับชุดหนึ่งใส่ครับ
เครื่องนางอายเอามาเล่น
ไม่ใช่ ครับ เห็นพัก
ครับเนื้อเน่า เน่าหมดแล้วนะครับนะ เขียวปีละ ใส่ครับ เลยครับ
นุ่มครับจิ้นนุ่มเกาหลีครับ
เสร็จแล้วนะครับ
จิมอเดอร์ อืมจิ้นนุ่มพะเยาครับ
มาจิ้มมาละ
อืม จิ้มนุ่มเนาะ
ข้าว
อืมเอามาขนาด
มาละ
เอาค่าเกี่ยงไอ้แป้งแล้ว
ฮ่า
มาขนาดเลย
ต้องมีนะครับเหล้าขาว
อืมจิ้นนุ่มจิ้นนุ่มพะเยาครับเด้อ มีจิ้น มีจิ้นควายครับนี่จิ้นหมูครับ นี่อยากกินนั่นแหละ
เน้นตรงเป็นกระดูกหน่อยนะครับ ครับหน้าตาเป็นแบบนี้ครับ
นี่จิ้นหมูนะครับเด้อ
เสมือด้วยก็เออ
คือ ประเทศเกาหลีนี่มันมีจิ้นควายเนาะ ของมีควายเนาะ แต่หม้อนะครับเอ้ย
ครับ พริกขาครับ
ไม่ว่าค่ะ ค่ะ
<laughs>
เอาได้ได้ได้ เอานะค่าเจียหน่อยค่าเจียหน่อย ค่าเจียค่าเจียหน่อย ค่าเจียหน่อย อ่า เหมาะขนาด
เอ่อ สุดยอดครับ เนื้อนิ่ม แบบกินเหม็นๆจะ ไม่เหม็นนะมันจะ
หอมไหมหอม
หอมหอมอืมหอมหอมออกมัน
หอม
คล้ายๆกับปลาร้า
เออหอม
อืมปลาร้าสุกๆแล้วที่เขา ทำกับข้าวแล้วอืม
หอมหอม หอมเครื่องเทศไหม
อืม
หอมข่าตะไคร้ไง
ครับเนื้อนิ่มมากนะครับดูครับ ครับ อืม ครับนิ่มมากครับ ครับ เปื่อยด้วยนะครับ
พอละเอาแค่นี้ก่อนนะเนาะ
โอเคแล้วครับ ครับผม
ตะไคร้